สวัสดีครับ วันนี้ก็เกม Pokesaga อันนี้เป็นอดีตรองครับ แล้วก็จะมาสุ่ม pokemon เนาะเป็น ID ใหม่นะครับ คือเป็นการันตีรอบแรกเลยนะ 5,000 เม็ด แล้วก็ตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วแค่ 1,400 เม็ดเนาะก็คือมันยังไม่ได้ แล้ว ใน pokemon ที่มีอ่ะก็มีแค่ตัวพื้นฐานเนาะกับไอตัวที่เพิ่งสุ่มไปอ่ะแล้วมันได้มา แค่บางตัวนะครับไปเริ่มมาเลย10รอบแรกอาจจะได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ไม่รู้นะว่ามันปรับใหม่หรือเปล่านะครับคือปกติอะ สุ่มทีเดียวบางทีมันก็ได้แล้วนะครับแต่ว่ารอบเนี้ยคือมัน2รอบแล้วนะครับที่มันต้องรอการันตี อันนี้ก็เหมือนกันน่าจะการันตีนะครับ คือมันอีก 1,100 เมตรใช่ปะคือผมสุ่ม10รอบอยู่แล้วไอ้10ครั้งอะ ยังไงก็ได้แน่นอน ซึ่งตั้งแต่มันปรับใหม่มานะ คือผมไม่ได้เล่นใหม่บ่อยทีนี้ก็เลยไม่ค่อยรู้นะว่ามันเกี่ยวกับมันอัปเดตหรือเปล่าแล้วก็แบบ ต้องการันตีหรือเปล่าหรือผมโชคร้ายอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ปกติอ่ะคือเคยนะครับสุ่มทีเดียวแล้วมันออกเลยแบบกดทีเดียวนะไม่ใช่กด10รอบนะแต่ก็ช่างมันเถอะ ไป ตามสเต็ปครับ <laughs> คือถ้ามันได้ตัวดีมาตั้งแต่แรกมันจะง่ายมากแต่ว่าแบบ ได้ตัวอย่างเงี้ยมาเนี่ยโอ้โห ตัวเนี้ย ผมเล่นมา 7-8 ID อ่ะ ไม่มีเกือบทุก ID นะมีประมาณ5 ID แล้ว ID เนี่ยก็มีอีก ดีว่ะ คือมันก็ดีนะแรกๆอ่ะแต่ว่ามันตีเดียวไงผมไม่ค่อยชอบอะไรอ่ะ แล้วมันเล่นท้ายเกมไม่ค่อยได้นะถ้ามันไม่ใช่แบบร่าง master หรือร่างไดแม็กผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีร่างไหน คือมันต้องทำร่างนั้นอ่ะมันจะโหดนะต่อให้ทำไปบางทีมันก็ไม่โหดนะ มันต้องแบบ ของเน้นๆมากอ่ะ ก็นั่นแหละ แต่เล่นใหม่มานะครับมันมีอยู่แค่ครั้งเดียวนะครับที่สุ่มได้ตัวดีอ่ะคือผมได้การ์ดอนมา ตัวเดียว ครั้งแรกและครั้งเดียวแล้วก็นอกนั้นก็ได้แต่พวกอะไร เวนตินี่ไอ้พวกยักษ์ไอ้อะไรนะยักษ์ธาตุดินนะครับ แค่นั้นเองอย่างน้อยได้ยักษ์ฟ้ามาอย่างดีนะคือปกติแม่งได้แต่ไอ้เนี่ยตัวปลั๊กไฟฮาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็ไอ้ยักษ์ ธาตุดิน แล้วก็เวนตินี่3ตัวเนี้ยคือออกบ่อยมาก เป็นตัวที่ออกโคตรบ่อย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มันออกมาแล้วอะมันก็ต้องใช้อ่ะ เดี๋ยวเราดูรอบหน้าครับการันตี 10,000 เพชรไม่รู้ว่ามัน จะได้ตัวอะไรนะแต่ถ้ามันได้ตัวดีมันก็ดีไป แต่ถ้าได้ตัวแย่ๆแบบนี้อีกหรือไม่ตัวแบบตัวซ้ำอย่างไอ อะไรนะไออะไรวะธาตุพืชอะไอโยงนักกล้ามอะถ้าได้ตัวหามา ก็จบแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบาย